ไอ้นิสัยเสียอย่าเอามาใช้นะเข้าใจป่ะ แล้วบอกท้าไฝว้วันอาทิตย์นี้โทรมากูก็รับคำท้าแล้ว แล้วบอกเบอร์หนึ่ง แม่งแต่วันนี้ใช้เบอร์ไม่รู้จักโทรมาโทรมาหกสาย ผมก็ไม่อยากจะคุยโทรมาโทรมาเล้าหรือท้ายิง จะเอี่ยวผมเข้าคุกบ้าง บอกว่าจะเล่นผมในคุกจะเอี่ยวผมเข้าคุกแล้วจะไปเล่นผมในคุกขอโทษทีนะผมทำผิดอะไรไม่ทราบผมคนทำมาหากินกูขายเสื้อผ้าถ้ากูขายเสื้อผ้าแล้วกูติดคุก กูก็กูทั้งโลกนี้ก็ต้องติดคุกอะ ไอ้เหี้ยคนขายเสื้อผ้าติดคุกมึงบ้าเปล่า จะจะใช้วิธีใส่ร้ายที่ไปยิงเขาแล้วเอาขี้มาให้กูเหรอ อย่าทำมันไม่ดีเข้าใจป่ะ อืม ทำเดี๋ยวผลผลกรรมจะตกกับมึงเองเข้าใจป่ะรู้ป่ะ เออกูมีลูกมีพ่อมีกูลูกมีพ่อมีแม่เข้าใจป่ะ มึงทำไม่ได้หรอก นะแล้วท้ามวยกวยไม่กล้าแล้วมาเห่าไอ้เหี้ยคนเขารู้คนเขาก็รู้แล้วสรุปพรุ่งนี้ไม่ได้ต่อยอีกควยไอ้เหี้ยไอ้กะโหลกเข้าใจป่ะ อย่ามาท้าเสียเวลาทำหากินที่กูรับคำท้าต่อยเพราะมึงเงินสองแสนเนี่ยเข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยเงินมันไม่หาง่ายสองแสนกูอยากต่อย แพ้ชนะ กูก็ไม่รู้แต่มึงไม่กล้า ใช้ ให้คนโทรมามั่งตัวเองโทรมามั่งโทรมาท้ายิงแล้วอีกอย่างไอ้เอ็มพี่มึงอะคุยยังเป็นเด็กสักตีนให้ลูกน้องกูอยู่เลยเข้าใจป่ะ อย่าเห่า พวกมึงอะ ถ้าเจ๋งจริง สนามมวยอ้อมน้อยลุมพินีเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยมึงมาอ้างบอกว่ามึงมึงเป็นลูกน้องเส ไอ้เหี้ยเสเขาจะมายุ่งกับมึงเหรอคุย ไอ้เหี้ยเสเขาจะไม่ยุ่งกับมึงเรื่องอะไรไอ้เหี้ยเสเขาจะมายุ่งกับไอ้เหี้ยพวกขายยาอย่างมึงเหรอเข้าใจป่ะ กูก็พูดได้ว่ากู กูลูกน้องเฉลิม กูรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักกูไอ้เหี้ย พอเหอะแอล มึงเริ่มเลอะเทอะกูมากไรเหี้ย คนที่เขาไม่รู้เขานึกว่ามึงเก่งมึงเจ๋งไอ้เหี้ยแต่พอเอาจริงมึงแม่งไม่กล้านี่กูเจ็ดสิบสองแล้วนี่หกสิบแปดเจ็ดสองนี่ ไอ้สัตว์มาดิ โอ้โหเอาให้กล้าๆหน่อยไอ้สัตว์ไม่ใช่ใช้วิธีเหี้ยเอาคนมา เอาคนมา โยนยาให้บ้านเขามั่งโถ มันไม่ดีบ้านกูมีกล้องเข้าใจป่ะอืมจะมาเอี่ยวกูเข้าคุกอะยากหน่อยเพราะกูคนทำมากินนะ เออกูช่วยเหลือคนด้วยไม่เหมือนมึงเข้าใจป่ะ กูสาย กูสายขาวโดยตรง บ้านกูขายเสื้อผ้า หืม บ้านกูเป็นโรงงานไอ้เหี้ย ลูกเมียกูต้องเลี้ยงเข้าใจป่ะกูไม่เลอะเทอะมึงละถ้ามึงถ้ามึงเอามึงพร้อมเมื่อไหร่มึงโทรมาแต่ถ้าโทรมาท้ายิงมึงอย่าโทรมารำคาญเข้าใจป่ะ แล้วคลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาให้ตำรวจถ้ามึงโทรมาอีกนะ เข้าใจป่ะ แล้วก็งานเข้า เหี้ยและเสที่มึงอ้างชื่อนะถ้าเขาได้ยินนะ มึงกูไม่รู้ว่ามึงจะไปอยู่ที่ไหนเลยเหี้ย เส เสมิเสมิโยตายว่ะไอ้เหี้ยไอ้หนอนชาเขียวอ่ะไอ้สัตว์เย็ดแม่เสมิโจต๊าย เออ ไปละไอ้เหี้ยถ้าไม่กล้าจะท้า คนเขารอดูอยู่เยอะเข้าใจป่ะ อืม ไอ้สัตว์ กูนี่นี่ดูดูนี่อะไร นี่ มังกร ไอ้เหี้ยแต่มึงแม่งกิ้งกือไอ้เหี้ยกลับบ้านนอนเถอะ ถ้าไม่เอาก็จบถ้าไม่เอาก็จบ อืมเข้าใจป่ะแต่ถ้าจะเล่นวิธีล้อมล้อมยิงนะ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวกูจัดให้ถ้าจะเล่นแบบนั้นน่ะ แต่กูไม่ทำมึงนะ คนอื่นเขาอาจจะทำมึงก็ได้เพราะกูรักครอบครัวเข้าใจนะ บ๊ายบาย